ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกสกุล ทุกเหรียญ ทุกธนบัตร ทุกมูลค่า ทุกทิศทุกทาง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกรู้คุณ ฉันเห็นคุณค่าของเงิน และเงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง เงินสร้างเงินให้กับฉัน เงินต่อเงินให้เพิ่มพูน เพื่อฉันมากมาย เงินในบัญชีในกระเป๋าของฉัน เติบโตงอกงาม เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันดูแลเงินอย่างดี มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันมีเงินเหลือเฟือ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันได้รับเงินจากการค้าขาย การทำกิจการทุกอย่างมาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ข้อความแจ้งเตือนรับเงินของฉัน เด้งเตือนตลอดเวลา ทุกนาที ทุกชั่วโมง ทุกวัน เงินของโลกนี้ที่หมุนอยู่ถูกดึงดูดเข้ามาหาฉันอย่างคาดไม่ถึง เงินของฉันผลิดอกออกผล เติบโตรวดเร็ว ทะลักทะล้นถล่มทลาย เงินทองจากทุกทิศทุกทาง มีมาให้ฉันได้ใช้ เท่าไหร่ก็ไม่หมด บัญชีธนาคารของฉันเต็มไปด้วยเงินทุกๆบัญชี บัญชีของฉันยินดีต้อนรับเงิน ฉันคู่ควรได้รับเงินทั้งหมดที่ฉันเคยฝันถึง และฉันได้รับเงินทั้งหมดนั้นแล้ว ฉันรู้คุณค่าของตัวเองว่าตัวฉันคู่ควร ที่จะประสบความสำเร็จ มั่งคั่งและมีอิทธิพล ฉันมีเงินเลี้ยงดู ให้และสร้างเกียรติยศ ความมั่งคั่งให้แก่ครอบครัวของฉัน ฉันขอบ คุณที่จักรวาลมอบเงินให้ฉันอย่างมากมายมหาศาล ฉันรับเงินด้วยความสุข และจ่ายเงินด้วยความสุขตลอดเวลา ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ และไม่เคยมีปัญหาเรื่องการจ่ายเงิน ฉันปลดปล่อยความเชื่อในอดีตของฉัน เพื่อโอบรับอนาคตที่สนุกสนาน มั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์ ฉันมีค่าควรแก่การได้รับความมั่งคั่ง และความมั่งมี ฉันเป็นคนจริงใจ มีเหตุผล ฉันเป็นคนมีเมตตา ยิ่งมั่งคั่ง ฉันยิ่งเป็นคนที่สมบูรณ์ในตัวเอง ทั้งความคิดและการกระทำ ฉันเป็นคนที่ตื่นรู้ ทั้งทางโลกและทางธรรม ความมั่งคั่งของฉัน ยิ่งทำให้ฉันได้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้มากยิ่งขึ้น ฉันยิ่งให้ ฉันยิ่งได้ กลับคืนมา10 เท่า 100 เท่า ฉันเก่งเรื่องการหาเงิน และเงินก็ชอบมาหาฉัน มาอยู่กับฉัน เพราะฉันรักและดูแลเงินอย่างดี รู้คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ ฉันเป็นคนหาเงินได้เยอะจากการที่ฉันทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันรักดูแลการเงินของฉันทุกวัน และเงินก็รักฉัน ฉันรักเงินมาก เงินรักฉันมาก เงินเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง ที่ฉันทำมาหากิน ไม่ว่ากิจการน้อยใหญ่ ออฟไลน์ ออนไลน์ ไซด์ไลน์ เงินก็พากันหลั่งไหลมาหาฉัน จากทุกแหล่งทั่วโลกทั่วจักรวาล ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยและความมั่งคั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สภาพแวดล้อมของฉันหรูหราและฉันเห็นคุณค่าของทุกอย่าง และขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันมีนิสัยรวย ฉันดูแลเงินและทรัพย์สินของฉันอย่างดี เพราะฉันรักเงินแบบนี้ เงินจึงรักฉัน ฉันหาเงินได้แค่เพียงดีดนิ้ว ฉันให้ความสนใจและดูแลการเงินของฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมีเงินมากเหลือเฟือ ดูแลครอบครัวได้ไม่มีวันหมด และทุกคนในครอบครัวฉัน รู้จักคุณค่าของเงิน ทุกคนใช้เงินอย่างระมัดระวังและเห็นคุณค่า ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ที่จะแบ่งปันกับผู้อื่นตามความเหมาะสมและความเป็นจริง ฉันจัดการการเงินของฉันด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ฉันใช้เงินไปกับสิ่งที่มีคุณภาพสูง คู่ควร และเหมาะสม อีกทั้งเป็นสิ่งที่คงอยู่ได้นาน เงินทำให้ฉันมีความรู้สึกที่อบอุ่น และมีความสุข ไม่ว่าฉันจะใช้เงินไปเท่าไหร่ เงินก็กลับมาเพิ่มทวีคูณ ยิ่งใช้ไปในการช่วยเหลือผู้สมควรได้รับ ฉันก็ยิ่งได้รับกลับมา10 เท่าร้อยเท่า ฉันรู้สึกขอบคุณเงินทุกบาทในกระเป๋า และบัญชีธนาคารทุกๆธนาคาร ฉันมีความเจริญรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ ความรักที่ฉันมีให้กับตนเองและทุกคน ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกสกุล ทุกเหรียญ ทุกธนบัตร ทุกมูลค่า ทุกทิศทุกทาง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกรู้คุณ ฉันเห็นคุณค่าของเงิน และเงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง เงินสร้างเงินให้กับฉัน เงินต่อเงินให้เพิ่มพูน เพื่อฉันมากมาย เงินในบัญชีในกระเป๋าของฉัน เติบโตงอกงาม เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันดูแลเงินอย่างดี มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันมีเงินเหลือเฟือ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันได้รับเงินจากการค้าขาย การทำกิจการทุกอย่างมาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ข้อความแจ้งเตือนรับเงินของฉัน เด้งเตือนตลอดเวลา ทุกนาที ทุกชั่วโมง ทุกวัน เงินของโลกนี้ที่หมุนอยู่ถูกดึงดูดเข้ามาหาฉันอย่างคาดไม่ถึง เงินของฉันผลิดอกออกผล เติบโตรวดเร็ว ทะลักทะล้นถล่มทลาย เงินทองจากทุกทิศทุกทาง มีมาให้ฉันได้ใช้ เท่าไหร่ก็ไม่หมด บัญชีธนาคารของฉันเต็มไปด้วยเงินทุกๆบัญชี บัญชีของฉันยินดีต้อนรับเงิน ฉันคู่ควรได้รับเงินทั้งหมดที่ฉันเคยฝันถึง และฉันได้รับเงินทั้งหมดนั้นแล้ว ฉันรู้คุณค่าของตัวเองว่าตัวฉันคู่ควร ที่จะประสบความสำเร็จ มั่งคั่งและมีอิทธิพล ฉันมีเงินเลี้ยงดู ให้และสร้างเกียรติยศ ความมั่งคั่งให้แก่ครอบครัวของฉัน ฉันขอบคุณที่จักรวาลมอบเงินให้ฉันอย่างมากมายมหาศาล ฉันรับเงินด้วยความสุข และจ่ายเงินด้วยความสุขตลอดเวลา ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ และไม่เคยมีปัญหาเรื่องการจ่ายเงิน ฉันปลดปล่อยความเชื่อในอดีตของฉัน เพื่อโอบรับอนาคตที่สนุกสนาน มั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์ ฉันมีค่าควรแก่การได้รับความมั่งคั่ง และความมั่งมี ฉันเป็นคนจริงใจ มีเหตุผล ฉันเป็นคนมีเมตตา ยิ่งมั่งคั่ง ฉันยิ่งเป็นคนที่สมบูรณ์ในตัวเอง ทั้งความคิดและการกระทำ ฉันเป็นคนที่ตื่นรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ความมั่งคั่งของฉัน ยิ่งทำให้ฉันได้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้มากยิ่งขึ้น ฉันยิ่งให้ ฉันยิ่งได้ กลับคืนมา10 เท่า 100 เท่า ฉันเก่งเรื่องการหาเงิน และเงินก็ชอบมาหาฉัน มาอยู่กับฉัน เพราะฉันรักและดูแลเงินอย่างดี รู้คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ ฉันเป็นคนหาเงินได้เยอะจากการที่ฉันทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันรักดูแลการเงินของฉันทุกวัน และเงินก็รักฉัน ฉันรักเงินมาก เงินรักฉันมาก เงินเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง ที่ฉันทำมาหากิน ไม่ว่ากิจการน้อยใหญ่ ออฟไลน์ ออนไลน์ ไซด์ไลน์ เงินก็พากันหลั่งไหลมาหาฉัน จากทุกแหล่งทั่วโลกทั่วจักรวาล ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยและความมั่งคั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สภาพแวดล้อมของฉันหรูหราและฉันเห็นคุณค่าของทุกอย่าง และขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันมีนิสัยรวย ฉันดูแลเงินและทรัพย์สินของฉันอย่างดี เพราะฉันรักเงินแบบนี้ เงินจึงรักฉัน ฉันหาเงินได้แค่เพียงดีดนิ้ว ฉันให้ความสนใจและดูแลการเงินของฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมีเงินมากเหลือเฟือ ดูแลครอบครัวได้ไม่มีวันหมด และทุกคนในครอบครัวฉันรู้จักคุณค่าของเงิน ทุกคนใช้เงินอย่างระมัดระวังและเห็นคุณค่า ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือที่จะแบ่งปันกับผู้อื่นตามความเหมาะสมและความเป็นจริง ฉันจัดการการเงินของฉันด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง ฉันใช้เงินไปกับสิ่งที่มีคุณภาพสูง คู่ควร และเหมาะสม อีกทั้งเป็นสิ่งที่คงอยู่ได้นาน เงินทำให้ฉันมีความรู้สึกที่อบอุ่น และมีความสุข ไม่ว่าฉันจะใช้เงินไปเท่าไหร่ เงินก็กลับมาเพิ่มทวีคูณ ยิ่งใช้ไปในการช่วยเหลือผู้สมควรได้รับ ฉันก็ยิ่งได้รับกลับมา10 เท่าร้อยเท่า ฉันรู้สึกขอบคุณเงินทุกบาทในกระเป๋า และบัญชีธนาคารทุกๆธนาคาร ฉันมีความเจริญรุ่งเรืองและความอุดมสมบูรณ์ ความรักที่ฉันมีให้กับตนเองและทุกคน ฉันรับเงินด้วยความสุข และจ่ายเงินด้วยความสุขตลอดเวลา ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ และไม่เคยมีปัญหาเรื่องการจ่ายเงิน ฉันปลดปล่อยความเชื่อในอดีตของฉัน เพื่อโอบรับอนาคตที่สนุกสนาน มั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์ ฉันมีค่าควรแก่การได้รับความมั่งคั่ง และความมั่งมี ฉันเป็นคนจริงใจ มีเหตุผล ฉันเป็นคนมีเมตตา ยิ่งมั่งคั่ง ฉันยิ่งเป็นคนที่สมบูรณ์ในตัวเอง ทั้งความคิดและการกระทำ ฉันเป็นคนที่ตื่นรู้ ทั้งทางโลกและทางธรรม ความมั่งคั่งของฉัน ยิ่งทำให้ฉันได้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้มากยิ่งขึ้น ฉันยิ่งให้ ฉันยิ่งได้ กลับคืนมา10 เท่า 100 เท่า ฉันเก่งเรื่องการหาเงิน และเงินก็ชอบมาหาฉัน มาอยู่กับฉัน เพราะฉันรักและดูแลเงินอย่างดี รู้คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ ฉันเป็นคนหาเงินได้เยอะจากการที่ฉันทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันรักดูแลการเงินของฉันทุกวัน และเงินก็รักฉัน ฉันรักเงินมาก เงินรักฉันมาก เงินเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง ที่ฉันทำมาหากิน ไม่ว่ากิจการน้อยใหญ่ ออฟไลน์ ออนไลน์ ไซด์ไลน์ เงินก็พากันหลั่งไหลมาหาฉัน จากทุกแหล่งทั่วโลกทั่วจักรวาล ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน ฉันยินดีต้อนรับเงินทุกสกุล ทุกเหรียญ ทุกธนบัตร ทุกมูลค่า ทุกทิศทุกทาง ฉันใช้เงินออกไปด้วยความรู้สึกกตัญญูและสำนึกรู้คุณ ฉันเห็นคุณค่าของเงิน และเงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายและมั่งคั่ง เงินสร้างเงินให้กับฉัน เงินต่อเงินให้เพิ่มพูน เพื่อฉันมากมาย เงินในบัญชีในกระเป๋าของฉัน เติบโตงอกงาม เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันดูแลเงินอย่างดี มีแต่คนอยากเอาเงินมาให้ฉัน ฉันมีเงินเหลือเฟือ ฉันได้เงินมากขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันได้รับเงินจากการค้าขาย การทำกิจการทุกอย่างมาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ข้อความแจ้งเตือนรับเงินของฉัน เด้งเตือนตลอดเวลา ทุกนาที ทุกชั่วโมง ทุกวัน เงินของโลกนี้ที่หมุนอยู่ถูกดึงดูดเข้ามาหาฉันอย่างคาดไม่ถึง เงินของฉันผลิดอกออกผล เติบโตรวดเร็ว ทะลักทะล้นถล่มทลาย เงินทองจากทุกทิศทุกทาง มีมาให้ฉันได้ใช้ เท่าไหร่ก็ไม่หมด บัญชีธนาคารของฉันเต็มไปด้วยเงินทุกๆบัญชี บัญชีของฉันยินดีต้อนรับเงิน ฉันคู่ควรได้รับเงินทั้งหมดที่ฉันเคยฝันถึง และฉันได้รับเงินทั้งหมดนั้นแล้ว ฉันรู้คุณค่าของตัวเองว่าตัวฉันคู่ควร ที่จะประสบความสำเร็จ มั่งคั่งและมีอิทธิพล ฉันมีเงินเลี้ยงดู ให้และสร้างเกียรติยศ ความมั่งคั่งให้แก่ครอบครัวของฉัน ฉันขอบคุณที่จักรวาลมอบเงินให้ฉันอย่างมากมายมหาศาล ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยและความมั่งคั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สภาพแวดล้อมของฉันหรูหราและฉันเห็นคุณค่าของทุกอย่าง และขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันมีนิสัยรวย ฉันดูแลเงินและทรัพย์สินของฉันอย่างดี เพราะฉันรักเงินแบบนี้ เงินจึงรักฉัน ฉันหาเงินได้แค่เพียงดีดนิ้ว ฉันให้ความสนใจและดูแลการเงินของฉันทุกวัน